เฮ้ยโคตรแย่เลยครับพี่มันทำยังไงครับพี่ผมทำไม่เป็นเลยครับพี่ อันนี้คืออะไรเนี่ยผมทำไม่เป็นเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้น้อง นี่มีปัญหาใช่ไหมล่ะ พี่ช่วยได้นะเว้ย พี่เนี่ยระดับเซียนเลย
ช่วยยังไงอะ
เฮ้ย ก็แค่ไปหาครูคนนั้นไง
คนไหนอะ
เฮ้ย ตามมาก่อนเถอะนะเฮ้ย
ผมทำไม่เป็นหรอก
ตามมา ตามมา
โอเคโอเคโอเคก็ได้ก็ได้
ตอนเนี้ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย2 วันแค่2 วันเชื่อพี่
จริงเหรอพี่
ไป
เริ่ม
ลุก
เฮ้ยแม่งเรื่องจริงเหรอวะโดนตุ่มมันเนี่ย
เฮ้ยเชื่อกัน เชื่อกันหน่อย เชื่อกันหน่อย แกเป็นใครมาหาฉันทำไม
อย่าว่าผมเลยครับพี่ผมก็โดนเกณฑ์มาเหมือนกันใครก็ไม่รู้มาบอกให้ผมหาพี่เนี่ยผมก็อยากได้สิ่งดีช่วยผมด้วย
ฉันต้องการความช่วยเหลือของพนมมือพนมมือพนมมือ เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไง นี่ ไอ้น้อง รู้น้อยไปซะแล้ว เอานี่ไป
จริงเหรอพี่
เฮ้ อ
นี่นะครับคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณได้เรียนสิ่งนี้เป็นระยะเวลา2 วันจากอาจารย์ดีๆท่านนี้นะครับในนี่คือกิจกรรมทั้งหมดที่ผมได้ทำนะครับดูนะครับ1 2 3 4 5 6แล้วนี่คือปลาที่ผมได้เลี้ยงใหญ่มากเลยครับ
มองตามผมครับดูไปครับวงการของเราได้ยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
This is my picture before I learn with teacher. And this is me now after I've learned with this research.